ผมก็ลาออก จากกระทรวงวัฒนธรรมนะวันนี้ต้องบอกท่าน กับท่าน ลาออกจากความเป็นศิลปินแห่งชาติก็เพราะประมาณอย่างนี้ เพราะปากผมไม่ดีผมกลัวสถาบันท่านจะเสียหาย เมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนที่แล้วผมก็เขียนจดหมายลาออก ยังเป็นความลับอยู่ในกระทรวงวันนี้เปิดเผยไปแล้ว ผมไม่ผมไม่อยากเป็นศิลปินแห่งชาติเพราะว่า พูดเลยก็ยาก แล้วมันก็ด่ากระทรวง ผมไม่อยากให้กระทรวงเป็นบาดแผลก็เลยลาออกซะก่อนนะฮะก็ไม่ต้องมีคำว่าศิลปินแห่งชาติก็ได้เพราะผมก็เป็นศิลปินของชาติอยู่แล้วไม่เป็นไร ให้เขาด่าผมโดยตรงเลย นะผมเป็นคนปากไม่ดี ยิ่งพวกคุณอัญชลีพวกท่านพวกนี้ไป ที่เชียงรายโอ้โหเขาจะผมจะแบบกันเองพูดจามีแต่คำอ้า ก็เข้าใจกันดี มันทำให้เราเป็นมิตรกันเราทำให้เราง่ายต่อการ ที่จะคุยกันและเปิดเผย